นี้เวลาหกนาฬิกา
เดี๋ยวนี้เจริญแล้ว
สี่นาที แม่ชีท่านก็ได้มาคุยด้วยนะ ท่านก็จะได้ ให้ให้อาหารให้เลี้ยงภัตตาหารแต่ว่า ไม่ได้อยู่ฉันกับท่านนะ เพราะว่าท่านก็พักอยู่ตรงนี้ พระภิกษุสงฆ์ก็มีอยู่ ท่านก็ไปไปมามานะออกพรรษาแล้วท่านก็ไปจาริกธุดงค์เหมือนกันนั่นแหละนะ ขณะนี้ก็ได้เวลาเดินทางแล้วหลังจากที่พักอยู่ ค่ำคืน ชั่วค่ำคืนคืนนี้ นะ ได้อยู่มีที่อยู่ แม่ชีท่านก็มาบริการครูบาอาจารย์ท่านก็บริการดี นะ ซึ่ง เป็นวัดจริยธรรม จริยาธรรมรักษ์วัดจริยาธรรมรักษ์ นะ ที่อยู่ดี เป็นป่า เป็นที่อยู่ของ ของแม่ชีนะแม่ชีท่านบอกแต่ก่อนเคยเป็นของแม่ชีแม่ชีท่านน่าจะ น่าจะทำบุญ ทำบุญสร้างวัด ให้เป็นของสงฆ์หรือยังไงนี่แหละ นะ ก็มีพระประธานองค์ใหญ่องค์หนึ่ง นะ นะได้เวลาเดินทางจาริกธุดงค์ต่อไปแล้ว นะ สิบนาฬิกายี่สิบหนึ่งนาที ตอนนี้ขณะนี้ได้เข้ามาถึงวัดหนองกลายเพื่อจะมาหาที่พัก เพื่อคลายความร้อนเพราะอากาศก็เริ่มจะร้อนแล้ว ขณะที่เดินเข้ามาในวัดก็จะเจอ พระพุทธรูปทรงจินดามณีหรือทรงพุทธมณฑลนะ ขนาดความสูงก็ประมาณสองเมตรหรือไม่เกินสามเมตรนะ ตั้งประดิษฐานอยู่ บริเวณด้านหน้าของวัดแต่ไม่ใช่ภายนอกวัดนะ อยู่ในเขตวัดแหละแต่อยู่ในด้านหน้านะ อยู่ภายในวัดด้านหน้าของวัด วันนี้ก็มีงานบุญกฐินภายในวัดนะเห็นญาติโยมเขาบอก ญาติโยมเขาบอกว่า มีงานกฐินภายในวัด นะได้ยินเสียงแว่วๆอยู่นั่น
อันตรายาปิวินาสันตุตเตชะสาชยติปิทะ
นะ ได้ยินเสียงให้พรนู่นนะ
ตังโส
อยู่ไกลๆนู่น
ทิ สยังสุขังพระรังสุขิอายุตวันโนจะโภคังมุติจยสวา สาจะอายุจะเทวะเทสี
ที่ตรงนี้น่าจะเป็น
ยันโตโพ
เมรุหรือเป็นยังไง
ธิยาโม
ไม่รู้
เลสักยานังนันทิวาตโนเอวังตะวังวิชโยโห
ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที ก็ได้เวลาที่จะได้จาริกธุดงค์ ออกจากวัดหนองกลาย ในอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์แล้ว หลังจากที่พัก ตอนกลางวันเพื่อให้คลายความเหน็ดเหนื่อย และจากนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วจะได้จาริกธุดงค์ต่อไปนะ ซึ่งวันนี้ได้มาแวะพัก ใน วัดหนองปลากรายวัดอะไรนะวัดหนองกลายนะ หนองผ่านนะหนองเลยอย่างเงี้ย นะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้า ช่วงสายๆก็ได้มีการ ทำบุญถวาย กองกฐินนะ ก็มีชาวบ้านญาติโยมมา ร่วมทำบุญกัน ได้ยินเขาประกาศได้ยินคณะกรรมการประกาศ ก็ ยอดเงินในกองกฐินได้เยอะอยู่นะ ได้ล้านกว่าๆล้านสามแสนประมาณนี้ ก็อนุโมทนาสาธุ ในบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำบุญในกุศลในวันนี้ นะหลังจากนี้ก็จะได้จาริกต่อไป ที่นี่คือวัดศรีธาราม ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว แวะเข้ามาหาที่พัก ก็พอดีเจอกับวัดงิ้วงาม ไม่ ตำบลงิ้วงาม วัดศรีธารามแห่งนี้นะ ลองเข้ามาหาที่พัก แต่ก็ยังไม่เจอพระ ยังไม่เจอญาติโยม แต่อย่างใด ไม่รู้ท่านอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวจะลองไป ค้นหาสอบถามดูนะ เผื่อว่าจะได้มีที่อยู่ที่ เป็นสัปปายะ นู่นเนี่ยครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ที่วัดศรีธาราม ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ นะ ด้านหลังวัดก็มีสนามหญ้าน่าจะเป็นสนามกีฬา เห็นมีประตูฟุตบอลอยู่นู่นนะ น่าจะเป็นสนามกีฬาอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละนะ ถ้าไม่กีฬาฟุตบอลก็กีฬาอย่างอื่นนั่นแหละ นี่คือโบสถ์นะ อยู่ด้านหลังของวัดเนี่ย ตอนที่เข้ามาชมก็อยู่ด้านหลังของวัด นู่นส่วนด้านหน้าสวยงามมาก มีพระพุทธรูปอยู่หน้าโบสถ์ด้วย องค์สดสวย นี่ที่พักก็คือตรงนี้ พักในค่ำคืนนี้นะ หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ ท่านเจ้าอาวาส ท่านก็ ใจดีนะ ท่านให้มาพักที่ตรงนี้ อากาศตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ เย็นๆนิดๆ หลังจากได้พักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง แล้วอีกสักครู่ก็จะได้หาที่พักจัดเตรียม การทำวัดสวดมนต์ หาที่พักที่หลับที่นอนปัดกวาดทำความสะอาด นี่แหละตรงนี้แหละ